ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับ Artifact ที่คุ้มฟาร์มมากที่สุดนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากัน ผมก็ขอพูดไว้เลยนะครับว่าเนื้อหาในคลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 10 อันดับ Artifact ที่คุ้มฟาร์มมากที่สุดเนี่ยจะมีเซตไหนกันบ้าง ซึ่งก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมขอพูดถึงเงื่อนไขที่ผมใช้พิจารณา Artifact ในคลิปก่อนนะครับโดยหลักๆเนี่ยผมก็พิจารณาจากตัวละครที่ใช้ได้นั่นแหละครับว่ามีกี่ตัว แต่นอกจากตัวละครที่ใช้ได้แล้ว ผมก็ยังพิจารณาจาก Artifact อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกันด้วยนะครับและนอกจาก Artifact อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกันแล้ว วิธีการได้รับเองก็ถูกพิจารณาเช่นกัน ดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการรอช้าเราก็ไปดูกันที่อันดับที่ 10 กันเลยครับ อันดับที่ 10 Tenacity of the Millelith ครับ Tenacity of the Millelith ก็เป็น Artifact สำหรับสาย Support ส่วนสกิลเนี่ยเซต2ชิ้นเพิ่ม HP 20%และเซต4ชิ้น เมื่อสกิลธาตุโดนศัตรูจะทำการเพิ่มโบนัสโล่และก็พลังโจมตีให้กับตัวละครทั้งทีม โดย buff จะคงอยู่ 3 วิ และสามารถทำงานได้แม้ตัวละครที่ใส่จะอยู่นอกสนามครับ โดยสำหรับเซตนี้เนี่ยถือว่าดีพอสมควรเลยครับ เพราะต่อให้ตัวละครที่เอาไปใช้ไม่ได้ใช้ค่า HP หรือโบนัสโล่ก็ยังคงสามารถเอาไป buff ATK ให้กับตัวละครทั้งทีมได้ ซึ่งถ้าจะยกตัวอย่างตัวละครที่ใช้ได้เนี่ยก็จะมีปู่จง เลล่า โคโคมิ ฟาโรซาน C6 ชิโนบุ แล้วก็ดีเชียครับ แต่ด้วยความที่อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกัน มันเป็นเซตกายภาพ และก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าปัจจุบันกายภาพเป็นยังไงทำให้แทนที่เซตนี้จะมีอันดับสูงกว่านี้ กลับต้องมาจบลงที่อันดับที่ 10 ครับ อันดับที่ 9 Ocean Heal Clam ครับ Ocean Heal Clam ก็เป็น Artifact Support สาย heal ส่วนสกิล เมื่อตัวละครที่สวมใส่ทำการรักษาหรือได้รับการรักษา จะทำการเก็บค่าการรักษาไว้ในรูปแบบฟองสบู่ ซึ่งเมื่อผ่านไป 2-3 วินาที ฟองสบู่จะระเบิด สร้างความเสียหายกายภาพรอบตัว เซตนี้ถือได้ว่าเป็นเซตสาย heal ที่ดีที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ เพราะมันเป็นเซตที่ทำให้ตัวละคร healer สามารถกลายเป็นตัว sub DPS ได้ ส่วนในด้านของตัวละครที่ใช้ได้เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยโคโคมิ หมอไป ชีฉี และบาบาร่าครับ เอาจริงๆ ถ้านับตัวละครที่ใช้ได้เนี่ย เซตนี้มีคนใช้ได้น้อยกว่าเซต Tenacity อีกครับ แต่สาเหตุที่เซตนี้อันดับสูงกว่า Tenacity เนี่ย ก็เป็นเพราะว่า Artifact อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกัน เป็นเซตที่ค่อนข้างคุ้มกับตัวละครธาตุหินหลายตัวครับ แต่ก็ยังว่าแหละครับธาตุหินจัดได้ว่าเป็นธาตุที่ณปัจจุบันโดนแกงหนักมาก นั่นจึงต่อให้การฟาร์มเซตนี้จะคุ้มกว่าเซต Tenacity ก็จริง แต่ก็หนีไม่พ้นอันดับที่ 9 ครับ อันดับที่ 8 Emblem of Savage Fate ครับ Emblem of Savage Fate ก็เป็น Artifact สำหรับตัวละครที่ต้องการค่าฟื้นฟูพลังงาน และเน้นทำ damage ด้วย ulti สกิลเซต2ชิ้นก็คือการเพิ่มค่าฟื้นฟูพลังงาน 20%เซต4ชิ้นจะทำการเพิ่ม damage ulti โดยอิงจากค่าฟื้นฟูพลังงานครับ เซตนี้ถือว่ามีคนใช้ได้ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่ใช้ได้และดีเนี่ยก็จะมีดังนี้เลยไซเดน ซาระ เปโต ซิงชิว เย่หลาน และเซียงหลิงครับ แต่เอาจริงๆ นี่แค่ตัวละครที่ใช้เซต4ชิ้นได้นะครับ ยังไม่รวมถึงตัวละครที่ใช้แค่เซต2ชิ้น ซึ่งฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย หลายคนคงงงนะครับ ว่าทำไม artifact ที่ดีขนาดนี้ถึงจบลงที่อันดับที่ 8 และเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยมี 2 ข้อครับ เหตุผลข้อแรกก็คือ artifact อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกัน มันมีคนใช้ได้ค่อนข้างน้อยครับ และถึงแม้ตัวละครหลายตัวสามารถใช้แค่เซต2ชิ้นได้ก็จริง แต่ณปัจจุบัน artifact ที่เซต2ชิ้นเป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีประมาณ 7 เซตทำให้เราไม่จำเป็นต้องมาหาเซตนี้ก็ได้ครับ ส่วนเหตุผลข้อที่2เนี่ยไม่รู้มีใครคิดเหมือนผมไหมนะครับ เพราะส่วนตัวผมคิดว่าเซตนี้มันออกออฟดีให้เรายากมาก เรียกได้ว่านิรันดร์เนี่ยมันคือนิรันดร์จริงๆ ซึ่งในความที่มันออกค่อนข้างยาก ผมเลยคิดว่าเราควรไปฟาร์มเซตอื่น แล้วค่อยเอาเกลือมาแลกเป็นเซตนี้ผ่านกล่องสุ่ม artifact ดีกว่าครับ อันดับที่ 6 และอันดับที่ 7 Golden Troupe และก็ Marechaussee Hunter ครับสำหรับ 2 อันดับนี้เนี่ยผมให้คุณผู้ชมไปเลือกเอาเองเลยนะครับว่าจะให้อันไหนอันดับ 6 อันไหนอันดับ 7 เพราะโดยส่วนตัวผมเลือกไม่ถูก ซึ่งสำหรับรายละเอียดเนี่ยผมขอเริ่มที่เซต Golden Troupe นะครับ Golden Troupe ก็เป็น Artifact สำหรับตัวละคร Sub DPS ส่วนด้านของสกิลเซต2ชิ้น เพิ่มความเสียหายสกิลธาตุ 20%เซต4ชิ้น เพิ่มความเสียหายสกิลธาตุ 25%และเมื่อตัวละครที่ใช้เซตนี้อยู่นอกสนาม ความเสียหายสกิลธาตุก็จะเพิ่มขึ้นอีก 25%ครับ เอฟเฟกต์นี้จะเริ่มหายไปเมื่อตัวละครอยู่ในสนาม 2 วินาที โดยเซตนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นเซตสำหรับตัวละคร Sub DPS ซึ่ง Sub DPS ที่ใช้ได้เนี่ย ถ้าจะยกตัวอย่างก็จะมีฟูรินะ ยาเอะ ฟิช และ escoffier ครับ ส่วน Marechaussee Hunter ก็เป็นเซตสำหรับตัว damage ที่มี mechanic เล่นกับเลือดขึ้นลง สกิลเซต2ชิ้นก็คือเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติ และความเสียหายการชาร์จโจมตี 15%เซต4ชิ้น เมื่อค่าพลังชีวิตของตัวละครที่ใช้เซตนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลง อัตราคริจะเพิ่มขึ้น 12%สามารถซ้อนทับได้ 3 ขั้น และมีระยะเวลาต่อเนื่อง 5 วินาทีครับ ส่วนทางด้านของตัวละครที่ใช้ได้เนี่ย ความจริงมีใช้ได้เยอะเลยครับ แต่ถ้านับแค่ตัวละครที่ไม่ต้องมีฟูรินะช่วย ก็จะประกอบไปด้วย พี่นิว ก้าหมิง พี่วิโรธลีนี่ และก็เซียวครับ ซึ่งทั้ง Golden Troupe และก็ Marechaussee Hunter เนี่ย เป็นเซตที่อยู่ในดันเดียวกันทำให้ถ้าเราเลือกฟาร์มเซตใดเซตหนึ่งในนี้เนี่ย ก็ได้อีกเซตแถมมาด้วยอยู่ดีครับ อันดับที่ 5 Gilded Dream ครับ Gilded Dream ก็จะเป็น Artifact สำหรับตัวละครที่เน้นทำ damage ในทีมที่เน้นปฏิกิริยาธาตุ มีสกิลเซต2ชิ้นที่เพิ่มค่าชำนาญธาตุ 80 หน่วย และสกิลเซต4ชิ้นที่หลังจากผู้สวมใส่ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุภายใน 8 วินาที ตัวละครที่สวมใส่เซตนี้จะได้รับ buff โดยขึ้นกับชนิดธาตุของตัวละครในทีม โดยถ้าเป็นธาตุชนิดเดียวกับผู้สวมใส่จะทำให้ได้รับพลังโจมตี แต่ถ้าเป็นคนละธาตุจะได้รับค่าชำนาญธาตุ ซึ่งเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถซ้อนทับได้ 3 ครั้ง โดยเกิดเอฟเฟกต์นี้ได้ทุกๆ 8 วินาที แถมความสามารถนี้เนี่ยก็ยังคงทำงานได้ แม้ผู้สวมใส่จะไม่ได้อยู่ในสนามครับ เซตนี้มีตัวละครใช้ได้ไม่น้อยเลยนะครับ ซึ่งสำหรับตัวละครที่ใช้ได้ก็จะมีดังนี้ อัลเฮตัม ทิกนารี ไซโน ชิโนบุ และยาเอะครับ พอดูเผินๆแล้วเนี่ยจำนวนคนที่ใช้เซตนี้ได้เนี่ยแทบไม่ต่างกับเซตมาเลเชลซีเลยใช่ไหมครับ แต่สาเหตุที่เซตนี้อันดับสูงกว่าเซตที่ผ่านๆมาเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเซตนี้ได้รับอานิสงส์จากอีกเซตหนึ่งที่อยู่ในดันเดียวกัน ซึ่งคือเซต Deepwood Memory ครับ อันดับที่ 4 Deepwood Memory ครับ Deepwood Memory ก็เป็นเซตที่มีไว้เพื่อตัวละครธาตุไม้โดยเฉพาะ มีสกิลเซต2ชิ้นที่เพิ่มโบนัสความเสียหายไม้ 15%และสกิลเซต4ชิ้นที่สามารถลดต้านทานธาตุไม้ใส่ศัตรูได้เมื่อสกิลธาตุหรือธาตุไม้ตายโจมตีโดนครับ แถมความสามารถนี้ยังคงทำงานได้แม้ตัวละครที่ใส่เซตนี้อยู่นอกสนามครับ เซตนี้ผมได้เกริ่นไว้แล้วในตอนที่ผมพูดถึงเซต Gilded Dream ซึ่งสาเหตุที่เซตนี้อันดับสูงกว่า Gilded Dream เนี่ยก็เป็นเพราะว่าเซตนี้ถ้าเอาจริงๆแล้วตัวละครธาตุไม้ทุกตัวสามารถเอาไปใส่ได้เลยครับถ้าในทีมไม่มีใครใส่เซตนี้ และด้วยความที่สกิลมันค่อนข้างเข้าใจง่าย แถมตัวละครธาตุไม้ทุกตัวก็สามารถเอาไปใช้ได้อีก เซตนี้ก็เลยแซงหน้า Gilded Dream ได้ครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเราฟาร์มเซตนี้ก็ได้โบนัสเป็นเซต Gilded Dream อยู่ดี อันดับที่ 3 Viridescent Venerer ครับ Viridescent Venerer ก็จะเป็น Artifact สำหรับตัวละครธาตุลม มีสกิลเซต2ชิ้นที่เพิ่มโบนัสลม 15%และสกิลเซต4ชิ้นที่สามารถลดต้านทานธาตุที่ตัวละครที่ใช้เซตนี้ทำการกระจายได้ ซึ่งเซตนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเซต Artifact ยุคแรกเริ่มเลยครับ ที่ยังมีคนใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบัน แถมเอาเข้าจริงๆ ตัวละครธาตุลมไม่ต่ำกว่า 10 ตัว ก็ยังคงสามารถใช้เซตนี้ได้อยู่ อีกทั้งบางตัวในนั้นก็ใช้เซตนี้เป็นเซต Best in Slot ด้วยนะครับ แต่เซตนี้เนี่ยกลับติดปัญหาแค่อย่างเดียว นั่นคือ Artifact อีกเซตที่อยู่ในดันเดียวกันอย่าง Maiden Beloved ครับ ที่ถึงแม้ตัว heal จะใช้ได้หลายตัวก็จริง แต่ส่วนมากก็เปลี่ยนไปใช้เซต Ocean กันหมดแล้วทำให้เซต Viridescent Venerer เนี่ยจบลงที่อันดับ 3 ครับ อันดับที่ 2 Obsidian Codex ครับ Obsidian Codex ก็เป็นเซต Artifact สำหรับตัวละคร damage หลักที่มาจากนัตแลนด์ มีสกิลเซต2ชิ้น ที่เมื่อตัวละครที่ใช้เซตนี้อยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีจะทำให้ความเสียหายที่สร้างเพิ่มขึ้น 15%และเซต4ชิ้นที่เมื่อตัวละครที่ใช้เซตนี้ใช้ค่าวิญญาณราตรี1หน่วย จะทำให้อัตราคีเพิ่มขึ้น 40%เป็นเวลา 6 วินาทีครับ และเอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกๆ 1 วินาที ซึ่งสำหรับเซตนี้เนี่ยก็ตามที่พูดไปนะครับว่ามันเหมาะกับตัวละคร DPS ที่มาจากนัตแลนด์ซึ่งก็จะมีมาวิก้า ชัสกาโมนานี่ และคินิชครับ ซึ่งเอาจริงๆ เซตนี้คนที่ใช้ได้ก็ไม่ได้เยอะหรอกครับ ถ้าเทียบกับเซตลมหรือเซตไม้ที่มีเยอะกว่าตั้งหลายตัว แต่สาเหตุที่ทำให้ผมพิจารณาให้เซตนี้คุ้มฟาร์มเป็นอันดับ 2 เนี่ย ก็มี 2 เหตุผลครับ ข้อแรกก็คือเซตนี้ยังไม่มีกล่องสุ่ม flag เป็นของตัวเองครับ ในขณะที่อันดับ 3 ลงไปมีหมดแล้ว ส่วนข้อก็คือเมื่อเทียบกับอันดับ 1 แล้ว เซตนี้มีแค่ตัวละคร 5 ดาวที่ใช้ได้ทำให้ไม่สามารถเป็นอันดับที่ 1 ได้ครับ และอันดับที่ 1 ก็คือ Scroll of the Hero of Cinder City ครับ Scroll of the Hero of Cinder City ก็เป็นเซตที่ออกแบบมาเพื่อตัวละคร support ที่มาจากเมืองนัตแลนด์ มีสกิลเซต2ชิ้นที่เมื่อมีตัวละครในทีมทำให้เกิดวิญญาณราตรีปะทุ จะทำให้ผู้สวมใส่ได้รับการฟื้นฟูพลังงาน 6 หน่วย และเซต4ชิ้นที่เมื่อผู้สวมใส่ทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุจะทำให้ตัวละครทั้งหมดในทีมได้รับโบนัสความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้อง 12%เป็นเวลา 15 วินาที และถ้าตัวละครที่ใส่เซตนี้อยู่ในสถานะพรวิญญาณราตรีระหว่างที่ทำปฏิกิริยาธาตุความเสียหายธาตุที่เพิ่มขึ้นก็จะเพิ่มขึ้นอีก 28%เป็นเวลา 20 วินาทีครับ เซตนี้ก็เป็นเซตที่อยู่ดันเดียวกับเซต Obsidian นั่นแหละครับ และตัวละครที่ใช้ได้ก็จะมีเอียนซาน ซิตลาลี่ โอโรรอน คาชิน่า และซิโลเนนครับ และเอาเข้าจริงๆเนี่ย ถ้าเราปั้นมาวิก้าเป็นสาย sup DPS ก็สามารถใช้เซตนี้ได้เช่นกัน ส่วนสาเหตุที่เซตนี้ได้อันดับที่1เนี่ยนั่นก็เพราะว่าเซตนี้มีตัวละคร4ดาวใส่ได้3ตัวครับในขณะที่เซต Obsidian ไม่มีตัวละคร4ดาวใส่ได้เลยและนอกจากนี้เซตนี้ก็ยังไม่มีกล่องสุ่มเป็นของตัวเองทำให้คุ้มที่จะผ่านเรซินให้มากกว่าเซตที่มีกล่องสุ่มแล้วครับเพราะยังไงซะถ้าฟาร์มเซตนี้หรือเซต Obsidian เกลือก็ค่อยเอาเกลือไปแลกเซตอื่นในกล่องสุ่มมาก็ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและรับฟังมาถึงตอนนี้ถ้าคุณผู้ชมคิดยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับและถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็ลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ